โอเคครับวันนี้ผมมาที่ลองปืนนะครับที่กว้างๆเนี่ยฮะเป็นบ่อปลาเพื่อนผมเองนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาลองยิงเจ้าตัวสแตนเลสที่ผมลงไปในคลิปล่าสุดนะฮะ ยิงระยะประมาณสี่สิบเมตรนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดู ที่ยิงเลยครับตรงนี้เป็นเป้านะฮะทางนู้น จะอยู่ทางนู้นเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปยิงกันเลยนะครับสักสามสี่นัดเนาะคลิปยาวหน่อยหนึ่งครับ โอเคยิงเลยนะครับผม ยิงไว้ที่ขวด เห็นนี่วะเห็นไหมเนาะ
กล้องมันไม่ชัดเท่าไหร่
โอ้ยมันซูมจนไม่รู้จะซูมไง เดี๋ยวไปตัดต่อเลย ยิงแม่ง ขวดน้ำดีกว่าปะ
นั้นกลางอ่ะ ชัดกว่าเขาละ
อืม รู้
เดินไปดู
แต่โดนอยู่นะ
รู้ไหม
ก็โดนอะ ได้ยินเสียงก็ได้ยินเสียงอยู่เนี่ย
ได้ยินเสียงแต่ไม่ขยับ
ไม่เป็นไรคลิปยาวไม่เป็นไรตัดต่อได้ ทะลุดิโดนนั่นน่ะสองนัดติดเลย
เรากล้องถ่ายเข้าไปดูนี่ไงครับหลักฐานที่มันทะลุ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันเลยนะฮะ ทะลุเลยนะครับผม สามรูสองรู โอเคครับผม